ให้เราเจาะรู เพื่อจะสอดสายยางนี้เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วให้เรา ทำการยิงปืนกาวหรือว่าใช้ กาวตาช้างในการปิดนะครับ เพื่อให้น้ำไม่ไหลออกตรงนี้ เมื่อเราได้สายของเราแล้ว เสร็จแล้วให้เราหาเศษผ้านะครับ มาทำการตัด เราตัดเพื่อ จะสอดผ้านี้ครับ เข้าไปในสายยางเนี่ยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราสอดผ้าเข้าไปแล้วครับ มันก็จะได้เป็นอย่างนี้ครับ ให้เรา ตัดตรงนี้ครับเป็นรูๆ เพื่อที่น้ำจะหยดออกมาด้านนี้ครับ ส่วนตรงนี้ ให้เราทำการปิดไว้นะครับแต่หนังยางรัดตรงนี้ครับ ไม่ให้น้ำมันออกมาทางนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราเติมน้ำลงไปแล้ว มันจะไหลลงสู่สายยางครับ สายยางก็จะผ่านมา หารูแรกที่เราเจาะไว้นะครับ เนี่ยมันจะหยดลง